ค่ะบัวหิมะค่ะ
พ่อแม่พี่น้อง
เกือบแม่นเนี่ย
อั
นนี้ได้
กิโลละ 35
แถมเด้อ
จ้าจ้า น้ำใจน้ำใจ
จ้า
ค่ะคุณนะบัวหิมะค่ะ
เด้อมันเกินกิโลไปแล้วล่ะจ้า
ค่ะ อันนี้ มะพร้าวอันนี้บัวหิมะ ค่ะเอาเลยค่ะบัวหิมะนี่จะหัวใหญ่
3 โล 100 4 โล 100จ้ะ
ๆนั่นโลละ 25นี่ขายพริก จ้า
กระเทียมงามเทียมงาม
ขายจังใดก่อนนะคะเนี่ย อันนี้
บาท
โลละ 60ครึ่งกิโล 30
เออครึ่งกิโลกันนะ
นี่ค่ะกระเทียม ซึ่งกระเทียมเด้อค่ะ
เทียมเด้อค่ะเด้อ
อันนี้ขายยังไงจ้าหอมเนี่ย
โลละ40 บาท
40หอมหน่อย
จ้า
นี่ก็ไปน่ะ
อันนี้เครื่องโลแม่นบ่จ้า
เพียงโล20 บาท เทียมมาจักบาทกระเทียมเท่าใดกันได้
กระเทียมกันค่ะ
เทียมเขาครึ่งโลเออ
เป็นหัวแล้วก็แกะคือเก่าล่ะ
เออ แล้วก็ทายไปเรื่อย
จ้า
ขายเบิ่งเห็น
มาเด้อค่ะเด้อมาซื้อหอมซื้อกระเทียมเด้อค่ะพ่อค้าแม่ค้าใจดีดีค่ะยิ้มเปื่อยเปื่อยอยู่พุ่นน่ะ
ๆพี่ละรอยาโม่พี่ละ
จ้า มาเด้อจ้า หอมกระเทียมเด้อพริกเด้อจ้าเพีย ค่ะพริกกะงามค่ะแดงจ้ายไวอยู่ หัวหอมหัวกระเทียมกะงาม
มาเอามาเอา
จ้า
จะได้กับมา
เป็น40 บาทเนาะจ้า
งามราคาถูก
อ้ายอ้าย
โลย่ายครึ่งโล
ส่งเงินให้เพิ่น40 บาท
เทียมเอาหัวเนาะ
จ้าหัวฉันเอา
จ้า
กิโล
ฉันมักหมูเป็นกีบ มาเด้อค่ะเด้อ มาซื้อเด้อจ้า
ตาลทรายมิตรผลนะครับ
อันนี้เท่าไหร่จ้า
อันนั้นจะบาทละ3คู่เพิ่นน่ะ17 บาท17 บาท
ค่าหยัง 40 บาทเมื่อกี้เนี่ย
ค่าหอมค่ากระเทียม แล้วก็จ่ายค่านี่นำอีกอ้าย
รวมกัน
จ้า
กระเทียมแล้วอะ
จ้า
ใส่ถุงไหม
ทางนี้ก็แม่นรองเท้าค่ะ คนคึกคักดีอยู่ค่ะ คนคึกคักดีดี พุ้นน่ะ ของกะหลายค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ มาเยี่ยมมาชมมาซื้อมาหากันค่ะ
ทอน 43 ทอน 43
จ้ะ อย่างอีกเนาะ
เอา 20 บาทเนาะ
วุ้นเส้นห่อเท่าไหร่จ้า วุ้นเส้น
10 บาท 10 บาท
มีไว้ๆ ได้อจ้า มีเท่าไหร่
12 บาท
จ้า
ทอนมา 3 3
ทอน 31
จ้า
จ้า
พอดี
จ้า จ้า
ไหนล่ะครับ
จ้า
ยูทูบเบอร์ก็มาถ่าย
จ้า ยูทูบเบอร์ก็มาถ่ายลงแล้ว ค่ะ คลิปนี้จบส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่อีกค่ะ